ถ่ายรูปไว้เลยนะ
พี่พูดอย่างเงี้ยได้ไงวะพี่พูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิ
ผมไม่ชอบนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิครับคุณหมูครับคุณหมู
เฮ้ยออกกล้องนะเว้ยออกสื่อออกสื่อออกสื่อนะเว้ย
คุณเอา ขันได้ก่อนดีกว่าถ้าคุณขันไม่ได้คุณเจ็บตัวเลยนะครับ
กล้องแหงนไว้เปล่าพี่นอแหงนไว้เปล่าเนี่ย เห็นแต่ฝ้านะบอกให้
ดู ดู เฮ้ยมึงนั่งนั่งนั่งหันเลย
ไม่ออก
จัดมันก่อนเลย
เฮ้ยมึงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงลง
มึงนั่งลง
เฮ้ยมึงเนี่ย
แล้วจัดมันก่อนเลย
เสียเปรียบเนี่ยสี่
มาลงมานี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเอา
แล้วไม่ไม่ให้มันขันก่อนเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เดี๋ยวเอาคืนอยู่แล้วเอาคืนอยู่แล้ว ไม่ได้เอาคืนมา
ไม่ได้แล้วเล่นเล่นเล่น
คุณนั่งลงคุณนั่งลงครับคุณนั่งลง
มึงเล่นตามเกมได้ไหมเนี่ยกูเหนื่อยกับมึงเนี่ย
กลัว
ฮะ
กูกลัว
จัดจัดครับจัดครับ
ไอ้ทำไมมึงต้องเป็นกติกอ่ะ
เอาแป้งใครแป้งมันนะ
เออ
มึงนั่งลง ไอ้หมู
มึงรู้กติกาไหม
เฮ้ยมีน้ำด้วย
กูเย็นกูเย็น กูแสบ
เอาแป้ง
เดี๋ยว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 
ไอ้อย่าเพิ่งเนี่ยแล้วหมูโดนคนเดียวเหรอ
เอาทั้งหมดลูกทีมคุณทั้งหมดคุณไม่ต้องกลัว
พี่บอล
มึงโดนทั้งหมด
เฮ้ยเอาใหม่ดิ
ไม่ใหม่แล้ว
เอาใหม่นับหนึ่งนับหนึ่ง
แล้วไม่มีโอกาสแล้ว
เออยังไม่ตั้งตัวเลย เลือกใหม่
ไอ้มึงบอกว่า ไอ้อย่าเพิ่งมึงเอาอะไร
อะไรเรา ลงล็อกไปตา
เฮ้ย
แป้ง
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 แป้งนะ
กูเบื่อเดียว
แป้งนะเอา
หลับตา
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นอะไร มึงเล่นอะไรเนี่ย
แป้งเหี้ยอะไรเนี่ย
แป้งอะไรมึงเนี่ย
แป้งแข็งดีจับพอง
แป้งใส่น้ำ
โอ้ยเหี้ยมึงเตรียมมาตั้งนานเลย
เตรียมใส่
จัด
มาเลย
ไม่ได้ไม่ไปเตรียมแป้งต้องดานไอ้สัตว์
กูซื้อมาถุงละห้าบาท
อะไรนี่
ไอ้เบิ้งอย่าเบิ้งของมันบ้าง
เดี๋ยวนี้ยังไม่หมดทุกคนเลยครับกลุ่มคุณมาครับกลุ่มคุณ
ไอ้พี่พี่ทางออกไงวะ
กลุ่มคุณมาครับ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 
ไอ้เชี่ย
มาครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับพี่
อะไรแล้วไม่มีสิทธิ์แก้ตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมันมันโดนน่ะ
เออ
ไอ้ปอไม่อยู่
ยางคายางอยู่
อะไรอะไร
ใครอ่ะมีใครบ้างวะกลุ่มเรา
ไอ้ดูด้วยดูด้วย
ไอ้โน่
อ๋อปอยไหนวะ
มา
เฮ้ยตั้มด้วยโอ้กิ๊ก
มาดิมา
ตั้มด้วย
มาดิเฮียมาเฮียมา มึงประธานมา ประธาน
เฮ้ยถ่ายรูปหน้าประดานบ้างเร็วหันกล้องมาเลย
มาโอ้ยไฟ
โอ้เตรียมแก้แค้น
ไปไปกลุ่มเดียวกันได้ไหมเอาไปได้
โอ้ยเหี้ยหมูมันเย็นไงไม่เอาออกไปอ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องดิมึงเอาออกไปอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่าดอกไหนเหมือนกัน แต่กูอยากให้มึง
รอด
ที่อาทินาก่อนอาทินา
ไอ้หมู
กูรอ
อาทินา
น้ำมันพัด
อะยัง
มึงนานจัง
ใส่ใส่ไปก่อน
วอร์มวอร์มก่อน
ไม่ต้องมอง
วอร์มด้วยโอ้
อ่าเปิดไม่ออก
เร็ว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 
เปิดออกไหม
อ้าวไอ้เย็ดแม่
ออกไหมออกไหมไม่ออกดูเลย เปิดไม่ออกอ่ะ
เตยเตยมันแค้นอะไรวะเนี่ยเตย
เตยไม่แค้น
มันแค้นอะไรบ้าน
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ยัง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 
ยังยังเอาให้หนัก
ยัง
โอ้ย
พี่เต๋พี่เต๋เมื่อกี้ล็อกหนูเลยมานี่เลย
ไม่ใช่
เจ๊กบมาเลย
รถสั่งอ่ะ
โอ้โหพี่พี่โดนล็อก
อ้าว
นู่นนู่นจับ
โอ้จับกบจับกบ
จับกบ
เจ๊กบ
พี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่จิ๋ว
เยี่ยวอยู่
น้องทำไม แกล้งน้องทำไม
มึงทำร้ายลูก
มันเป็นเกมเตยมันเป็นเกม
มึงอินมากไปป่ะหัวหน้า
เออต้องเข้าใจนะ
แม่งผลักไม่ดูเลยผู้หญิง
หัวหน้า หัวหน้ามึงอินเกินไปหรือเปล่า
หัวหน้าหัวหน้าไม่เอาจริง
อย่านะ มันเป็นเกม
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
เตยมันเป็นเกม
มาหมู
แม่ไปเอาเตยล้มพับแม่เลย
น้ำหมูน้ำตาไหลหมดแล้ววะ
มอนมอนหาย
ขอให้มึงโชคดี
อันนู้นด้วย
ไป
ไหนเฮ้ยเมื่อกี้ดอกซ้ำมะเนี่ย
ไม่ไม่ผมเอาออกไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยดอกซ้ำมันจะรู้ได้ไงเพราะเมื่อกี้
ก็ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อ้าว
ผมไม่รู้ อาจจะเอ้ามันขายไม่ได้ผมเอาออกไง
เอาดอกนี้แล้วเมื่อกี้ที่เราไขอ่ะกล่องเรากล่องละ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ไงก็เขารวมสี่ไอ้เชี่ยแล้วมึงไขอีกอันหนึ่ง
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ทุกคนขายไม่ได้เอาออกไปแล้ว ตอนนี้มันมี
ออก
ไม่ได้
ไม่ออก
ออก
เดิน
รอบสอง
มาได้เรียกมึง
มาอันนี้
หน้ากระดาน
เข้าด้วยแสดงว่ามันใช้อยู่สองดอกแล้ว
ไอ้หมูมึงไม่ต้องไปหนีไปไหนหรอก
เราเราไม่โกงไอ้เย็นมันโกงอ่ะ
ออกแล้ว
วะ
เดี๋ยวถ้าขันออกผมก็จะออก
หมูมึงวางของก่อนโถ่เอ้ย มึงก็เชี่ย นั่งลง
ไอ้เชี่ย จัดไอ้เจ็บ
เดี๋ยวกูล้างมือก่อน
อ่า ไอ้ ไอ้มาถ่ายรูปมึงอะตัวดีเลย
จะเป็นหวัดอยู่แล้วแค่เย็น
ไปหันกล้องเข้าหน้าตัวเองหน่อยดิ
เย็นนะเย็นนะ เย็นนะ
ไหนพี่น้องแจ
กูอาย อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
เปิดสิก็ไม่ออกอยู่แล้ว
โอ้ยได้เด้อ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 
เที่ยว
เด้อเด้อเด้อ
เที่ยวกูใจเหี้ยเลย
โอ้แม่งโชคร้ายมากเลย สองต่อหนึ่ง
เอามาเรามาเร็วโอ้โหพี่ตุ่นเขาอยากพี่ตุ่นเขาอยากเร็วเร็วแล้วเออมามา
ตายมากูทำไมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
กูเย็นมากแล้ว
หนู
โอ้
แกไข่เลยอ่ะ
แค้นหนักแค้นหนัก
เต้
ขอดูสักดอกดิ
ไม่ไม่ไม่
อยากรู้ว่ามันขายได้จริงเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวคุณมีโอกาสแล้วคุณมีโอกาสแล้ว
ก็สลับกันไปสลับกันมา
ไม่ไม่ไม่
ดอกมันเหมือนกันเหรอ
คุณมีโอกาสแล้วคุณมีโอกาสแล้วหมูหนึ่งต่อหนึ่ง
เกลียดพี่ผู้หญิงผู้หญิง
เราทีเนี้ย
หนึ่งต่อหนึ่ง
ออกเหรอโดนโดนอีกแล้ว
อะไรกัน
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
สีด้วยมีสีด้วย
สีอย่าเพิ่ง
เฮียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ใส่สีก่อนพี่
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
เสยจริงๆผมนี่เสยจริง
ไอ้ใส่สีหน้าพี่น้องออกเหรอ
มันแน่นนะเว้ยออกซะงั้น
สีมาสีมาโอ้ย
พี่ตีด้วย
ตีมากี้ทำไมจะป่าหมูทำไม
เอานึกว่าไม่ออกเลยนึกว่าไม่ออกก่อนเลย
คนอื่นมั่ง
ไม่ใช่มันมันได้หมดทุกคนนายมันได้หมดทุกคนนาย
ปฐมพรหรือเปล่ามึงอ่ะ
โอ้ยตรงนี้ยังไม่ขาว
เจ๊เจ๊เจ๊
อ้าวเฮียกูด
แหมเห็นไหมเจ๊กบผู้หญิงโอ้ย
โอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวกูได้หน้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเลย
แล้วมีอะไรวะ
เดี๋ยวยัง
ยังคะแนนยังไม่ได้ทำคะแนนเลย
อย่าเพิ่ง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 เพื่อนกูยังไม่เป็นอะไรอย่างงี้เห็นไหม
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊มึงผีมึงแพ้นะมึงแพ้นะ
ไม่ใจพี่น้องนะ
เป็นไงหันหันหันดูกล้องหันดูกล้องหันดูกล้อง
โอเค
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่น้องขอ
โอ้สบายไหม
เฮ้ยของหมูไม่มีคนไอ้คนใต้กูไปไหนหมดวะ
ไอ้ปอปล่อยให้ปอ
ปออยู่ดีพี่
ไม่เป็นไร
ปอไอ้เตี้ย
ชนะไหลใส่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 
หันไปจู่ไอ้ตี้
พ่อเป็นแม่ เป็นพ่อ
เป็นพ่อ
แล้วแต่พ่อก็ได้แม่ก็ได้
ไม่ครับคุณตอบครั้งเดียว
อ่าเพชร
ผ่านครับ
ผ่านครับเพชร
คือตอบครั้งเดียวนะครับอย่าแย่งตอบต้องต้องต้องเชื่อคุณ
โลโก้อย่ามองตาด้วยท่อง คนซื้อด้วยท่อง เป็นชายหรือเป็นหญิง เปื่อยคลอดมาจากทองปลาหรือทองคน
ท้องท้องคน
ทุกแม่ปลาบูตายแล้วไปเกิดเป็นเรื่องอ่ะทุก
สิบวิ
ไอ้เหี้ยนี่ดูละครประหลาดหลายเยอะ
หก เอาห้า
ตอนเครือ
สี่
ตายแล้ว
สาม
ไปเกิดเป็นไร
สอง
ตอนเครือตายแล้ว
หนึ่ง
คน
ศูนย์
พี่กุลพี่กุล
หมดครับ
ผิดครับ
โอเค
อ่ะเฉลยให้
ต้นอะไรวะ
ต้นโพเงินโพทอง
โอ้เหรอโห
เขาก็ดู
เรื่องเรื่อง
ภาษาอะไรนะ
ตอบได้คนเดียวนะ
แล้วใครจะตอบไอ้ตุ่นมึงตอบได้คนเดียว
ปรึกษาได้ปรึกษาได้นะ
ตุ่นตอบได้คนเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลาก่อนสิบนะแปดเจ็ดเริ่ม
อ้าวตอบแม่นาคเป็นคนจังหวัดอะไรสุโขทัย
กรุงเทพ
โอ้ขวัญเรียมเป็นคนจังหวัดอะไร
ศรีสะเกษกรุงเทพ
อ่าถูก
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
โอ้
ไม่เคยดูไม่เคยดูไม่เคยดู
อังสุมาลินเป็นคนจังหวัดอะไร
นนท์
เอาหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้ว
สมุทรสาคร
ปีด
เอาเร็วเร็วเร็วหมดเวลาแล้ว
ไปหนึ่งสำรับหนีภาษาอังกฤษหนีสองภาษาอังกฤษกี่ตัว
ห้าตัว
ติ๊กต๊อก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 
เร็วเร็วยี่สิบวิ
เจ็ดเจ็ด
ยี่สิบวิ
สิบหกตัว
ผิด
เร็ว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 สาม
เจอหินตาหินยายสรุปว่าหินตาเป็นหินเป็นเพศอะไร
ไม่มีผิด
ไม่มีเพจไม่มีเพจ
เร็วเร็วเร็ว
เพลงขอใจแรกเบอร์โทร
สิบวิ
เบอร์โทรของหญิงลีคือเบอร์อะไร เบอร์โทรของหญิงลี
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เอาไม่รู้ไม่ได้ไม่ใช่
หมายถึงว่าไม่รู้ไง
เร็วเร็ว
ไม่รู้
ผ่านไม่รู้ผ่านครับตอบว่าเพชรเพชร
เจ็ด
เขาไม่ได้บอกในเพลง
หก
เบอร์ของหญิงลีขึ้นต้นด้วยเลขอะไร เบอร์ของหญิงลีขึ้นต้นด้วยเลขอะไร
เขาไม่ได้บอกในเพลง
ไม่บอกเลย
เลขศูนย์เชอรี่เขาเฉลยมาเอากี่
ห้า
อะไร
สี่
ลูกคน
สาม
ลูกคนลูกคน
สอง
คนลูกคน
หนึ่ง
ถูก
ศูนย์ถูก
ภาษาเป็น
โอเคครับหมดเวลาหมดเวลา
คน
หมดเวลา
เวลาแล้ว
เอาเวลาตัวแล้ว
อันนี้
สอง
อันนี้
อันนี้
คันแรก
พี่ตีคันแรก
อ่า
สิบสองใช่ไหมจบที่นี่
อ้าวไวกว่าไวกว่าไวไวกว่า
พี่เล็กเป็นพยานนะครับพี่เล็กบอกโอเค
สิบแปดนาที
ใช่เหรอพี่เล็กบอกว่า
ใช่
พี่เล็กบอกไปถามพี่เล็กดูได้
ไม่เชื่อ
ใครชนะกูชนะ
สิบแปด แปดนาที
แปดนาที
ยี่แปด
อันนี้ล่ะสามสิบ
แปดยี่แปด
อ๋ออ๋อยี่แปดโอ้โหชนะกันสองนาที
สิบแปดสาม
รวม
สิบแปดเอาสิบสอง
สี่บวกสาม
เป็นเป็นสี่บวกสามเป็นสอง
สิบแปดก็สิบสองมาสามสิบอ่ะ
ไหนสามวะ
อืมอืม
ก็สิบแปดที่
ไม่เป็นไรชนะอยู่ดี
สิบแปดนะ
สิบแปด
ต่อให้สิบนาทีก็ยังชนะอยู่ดี
สิบแปดบวกอีกสี่ยี่สิบสอง
อ่าอ๋ออย่า
มาเข้าแถวมาเลย
ไอหมูชนะ
สามสิบสี่กับยี่สิบสอง
ไอหมูไอหมูได้แต้มเยอะกว่า
ลบกันก็คือสิบสอง
อันนี้ก็ชนะอยู่แล้ว
ไอหมูได้แต้มเยอะกว่า
แป้งสิบสองที
เขานับเวลา
ปะแป้งสิบสองที
สามสิบบวกอันนี้สี่คะแนนอันนี้ต่างกันแล้วเนี่ยสิบแปดนี่ต่างกัน
บวกสี่คะแนนอะไร
อันนี้ศูนย์ใช่ไหมหักลบกันอันนี้เท่าไหร่ สิบแปดยี่สิบสองไปสิบสองคะแนน
สิบสอง
สิบสองคะแนน
ต่างกันสิบสองคุณติดลบนะครับ
แล้วสิบสองคะแนน
เข้าแถว
แล้วโดนอะไรสิบสองทีป่ะ
แล้วทำอะไรแล้วจะทำ
เข้าแถว
ต้องโดนทั้งสิบสองทีป่ะเนี่ย
เข้าแถวเลย
มาเลยมาเลย
มาเลยมอนแรงจริง
มามา คุณ
เย่มาเข้าหู
มาครับศิวโชคผมผมนี่ไปหมดแล้วครับศิวโชค
หมด หมดแล้วใช่ไหม
อย่าได้เริ่มตากัน
โอ้ยอย่าเลย
เนี่ย
แป้งเย็นดีไหม
เตยอยู่ไหนเตย
เฮ้ยมานี่
มานี่เตย
คุณมา คุณมาครับ
ไม่ทำไมไม่กลัว มั่งขอมั่ง
โอเคคุณตั้มครับคุณไปเอารางวัลมาเลย
มีซาลอนด้วยเหรอ เอ้ยป้าแป้งมีซาลอนด้วยอ่ะเลิศอ่ะ
วิดีโอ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 
สวยว่ะเตยสวยว่ะ
ผู้ชนะทำอะไรก็ได้ผู้ชนะทำอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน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 ผู้ชนะทำอะไรก็ได้ทำอะไรโอ้ยเดี๋ยวโว้ เดี๋ยวโว้
โอเคโอเคโอเค
ปากตาปากพอแล้วเดี๋ยวเมมหมด
ไม่หมด
มีวิปครีมด้วย
โอเคพี่เดี๋ยวเลี้ยงแถวเลย
ครับเรียงแถวครับ
ที่เร็ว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 
เรียงแถวเรียงแถว
เดี๋ยว
เล่นแล้ว
สิบปี
มีป้ายมาไหมมีป้ายมาไหมพี่จิ๋วอ่ะ
นี่คือผู้ชนะนะครับนี่คือผู้ชนะ
ไม่ขาว
ผู้ชนะผู้ชนะ
ร้องเพลงเมื่อคืนนี้หน้าตาเงี้ยร้องเพลงเมื่อคืน
พ่อตา
ไอ้เฮียนี่ก็ถ่ายเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย เอาเลยถ่ายรูปเร็ว
เอาไปเจียวไปเจียวมา
พี่เจียวครับรอพี่อยู่เนี่ยคนเดียวเลย
หน้าแดงไม่เลยเนี่ยหน้า
ขอรูปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ใหญ่เรา พูดอะไรนิดนึงแล้วถ่ายวีดีโอ ครับผม
พี่พี่ใหญ่เราก็คนนี้
ครับผม
ตีกันเลย
ไม่ขึ้นสะพานนะครับไม่ขึ้นสะพานนะครับ ทั้งหมดไม่ขึ้นสะพานนะครับไม่ขึ้นสะพานนะครับ
ของมันขึ้นแล้วของมันขึ้นแล้ว
ฝาหนึ่งไม่ขึ้นสะพานแล้วพี่
ไม่ขึ้น สบายใจแล้วกูจัดให้ดอก
ไม่ไม่ไม่กลับบ้านนะ
เดี๋ยวหม้อเดือดหม้อเดือด
มิตรภาพ
เหมือนไอ้นั่นน่ะอะไรนะ
อ้าวที่ผายไม่ออก พี่ไม่ออกพี่ไม่ออก
อะไรนะที่มันเป็นอีกาที่
โอ้แม่งแสบอ่ะ
เฮ้ยล้างเลย รักใจ
อยู่ที่ใจจริงๆนะเนี่ย
อยู่ที่ใจ ไม่ใช่ครับพี่
ไม่มีหรอก